ไหนลูก
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าดุงมาพบพ่อกับอิงค่ะแปลกๆแน่พี่น้อง
หึ
อยู่วัดนั่นเอง
ใส่ลูกมันนี่ใส่ใส่ใส่
ก็คือพ่อบุญซื้อน้ำลงมาถบายพี่น้องเนาะพาลูกลงมาทำบุญ
ใส่ หึ หึ
พ่อบุญเลยี
สบายด พี่น้องเอ้ย พาลูกลงมาวัดครั้งแรกได้นี่ วัดบ้านเฮานี่บ่
แม่นครั้งแรก
ครั้งแรกเอ้ยนี่ ครั้งแรกเอ้ยนี่
พาแต่ไปวัดไกลๆพี่น้องเนาะ
อืม
เว้ยบอกครั้งแรกนะป้าจ่อยพาลงมาผูกแขนเรื่อยอยู่
บ่
สามประมาณสามเทื่อนี่จักื
อ ม
โมเมนครั้งแรก
อืมอืม
นะลูก พาลงมาผูกแขนน้ำมันยาเรื่อยอยู่
อืม ไป
เอออ่ะทุจาก่อนทุจาก่อน
ทุจ้ากันลูกทุจ้ากันทุจ้ากัน
ทุจาก่อน ท
ทุจ้ากันเลุย
หัวแว่หัวแว่
ฮะ
เอ๊ะ
เย็นมาลูกเย็นมา
ใช่แดงๆเจ้าได้อ้ายแดงๆเจ้านะ
เย็นมา เย็นมาลูกมา
เย็นครับใช่ใช่เฮือนบุญอยู่ทางใดเฮือนบุญ
ไปแล้วขึ้นไปตามหลังคาไปพูดขึ้นแต่เซน
อืม อืม
อืมแต่ว่าเพิ่นมาตั้งพี่เนาะหนูมีเดิน
เออจะได้เริ่มตั้งพี่
อืมหมักปุ้งมันยังก็ตั้งพี่เอ้ย
เออ
ดีดบุญมาเฮ้ยบะแรงนี่เฮ้ยหืม หืม
เดินมันแคบเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม ผมไม่ทันเลินมั้ง
อืมตั้งอย่างไรยาก เดี๋ยวหมอน้ำเรื่องก็มาตั้งแล้วมือบุญนี่พี่น้องเลย
อืม
ตั้งหมองไหน
ตั้งหมองเก้านะ
เจ้าก็ลงมาอยู่ว่ามัน
ลง
เอาก็ว่าอยู่เอา เอาถ้วยไปล้างลงมานั่น
ใช่แล้ว
อืมแม่แม่เราบ่เคยเห็นแม่
อย่ามึงแว่นะ
ไปเดี๋ยวพอจะถอยรถไปหันแล้วเพิ่นคนขึ้นหันก่อน
มามามา
เอาเอา
มาน้าแม่ก่อนมา ให้พ่อไปถอยรถก่อน
เมื่อปะเด้อ
เออวางวางให้พวกเราอีกแล้ว
ให้พ่อไปถอยรถก่อน
เมื่อปะเด้อ
นี่นี่พ่อไปแล้ว ปิ๊ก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  งานนี่พ่อไปป้าบ่ อยู่อีพ่อไป พ่อไปแล้วพ่อไปแล้ว อุ่นอุ่นอุ่น เปิดผาลงกันก็ได้ผาท้ายนะ เปิดผาท้ายลงกัน
ผมเปิดก็ได้นะเจ้ายุบฮับเฮานี่กับพร ง่ายกว่า ง่ายกว่าทีนี้
ให้มันแตก
เออเดี๋ยว เอาหลายวันนี้เลยว่ามันบนบนล่มมั้ง เห็นว่ามันลนอยู่ เอาวะ
จึ๊กจึ๊กจึ๊ก เดี๋ยวรอแป๊บนึงละ รอก่อน รอก่อนเห็นบอสไลด์
ได้หลาน้อย
<laughs>
หลาน้อย
แนมวะ แนมบ่ลูก อ้ายยกน้ำ ก็พอก่อน ยกน้ำก่อนฮอนนะลูก ฮอนนะ เฮ้ย ไอ้พอให้ยกก่อน พอให้ยกก่อน ยกน้ำก่อนละในในละในในละในใน ใช่เด้อ หืม นั่งเลยให้พอยกก่อน อึบอึบ
อืม
อ่ะอุ้มเลยลูก
มา
ไปชูจ้าก่อนปะ ชูจ้า
ตั้งรถเลย
อ่ะ มาก่อนมาก่อน จ้าอ่ะนั่งลงมาเด้อ มาเด้อ
ก่อนลูกหลานอยู่ดีไม่แห้ง เด้อนางเด้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อ
เลย
คือในใด บริจาค
คือบาบุญอันนี้ภูมิของครอบครัววาสนา น้อย
คือคนเนาะ
เลย
ออกบุญเนาะ
เลย
เงินสามแสนกีบ
เออบุญพร้อมโดยครอบครัวเนาะ
เลย
ไม่ออกชื่อว่าอะไรก่อน
ภูมิ
ผู้มีบ่
เลย
น้ำจักแพ็ค
น้ำเช้า
น้ำเจ้าแพ็คเออเจ้าแพ็ค เงิน
ทางแทน
เงินกี่ นะ เป็นเป็นเป็น เป็นน้ำเลย โอ้น้ำ สาธุสาธุให้ได้บุญนำกันเด้อลูกหลานมีใจใจเจ้าตามาพบโมทนามาบริจาคน้ำจากในเพื่อต้อนรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์พร้อมด้วยปัจจัยห้าแสนกีบแบบเนาะ
สาธุ
สาม
สามแสนกีบเนาะ
เลย
เออเอาไปใช้ห้าแสนกีบ เออมีปัจจัยอยู่สามแสนกีตั้งแต่นี้ต่อไปเด้อของคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้าปกเกล้าหัว ก็ออกแม่แม่ออกอยู่ดีมีแห้งความเจ็บก็ให้ได้ความไข้ก็ให้ดีตั้งแต่นี้ต่อไปมีแต่อายุวันโนสุขังพลังสาธุ สาธุคุณพระคุณเจ้ารักษารักษาลูกหลานเด้อสาธุสาธุอานะรับพรจากนาง
มานั่งลูก
อ่ะรับพรเลยนางเด้อ ยะถาปริวังหาปุราปริปุเรนติสักกรังเอวเมวะโตตินังเปตนังอุปกัมปติ อิสิตังปสิตังตุมหังกิปะเมวะสเมนจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรายโตมเนโสติระโสยตาสปิติโยวิวัจันตุสัพพโรโค วินัสสันตุมเตปวัตวันตารายโยสุขีติกาโยโคปวะอภิวาทานาสีนิสนิจังวุตปัญจานิโยจัตตารโอธัมมาวาตันติอายุอันโนสุขังภาลังอายัญจะโกตะกินาตินาสังกวิสุปฏิทิตาติการทังหิตายาทานาโส อุปกัมปติโสญติธัมโมจาอายันนิตาสิโตเปตนาบุตจักตาปุราราปารัญจาภิกุนามานุปตินาโสวิปุญญาปาสุตังอนาปากันติ สาธุ
สาธุ
อ่าแล้วอ่าแล้ว บุญนำหลาย
เลย
มีสายผูกแขนอยู่บ่เนี่ยพอ
ๆใจใจใจ ไปผูกแขน เออมีอยู่ซึ่ง ที่ขึ้นไปเอามาผูกให้ดอกเนาะนางเนาะ
เพิ่นให้กลางคืนเพิ่นมักให้กลางคืน
เออเออ ไว้มาเป่าเจ้าวัน
เอาเฮามาเป่าโดนๆแหละเฮาลงมาเป่าเนี่ยพอ
เออ
กลางคืนเพิ่นสิให้แบบเอ้
สองเทื่อ
กลางคืนยังไง
แบบ นอน
นอนแบบพันนะให้สินะ
เออ
นอนเดะให้คุยุยคุยุยกูคืน
มัน แบบนี้แม่กำเนิดกำยังมาหยอกมันกลางค่ำคืน
กลางเว้นบ่เป็นหยัง
เออ
กลางเว้นบ่เป็น
กลางคืนนอนนี่ก็เอ้
เออเอาขึ้นไปเอาเอาไปแค่นั้นสิ
ไป ไป ก่อน แทนเจิน
อืม
ตาเกินตาเกิน
หาก่อน
เฮ้
ขอบใจเด้ออ้ายเอ้ยจ้ะ
เฮ้
หลานน้อยเฮา
อ่า
ขอบใจเด้ออ้ายเอ้ยจ้ะ
เฮ้ย มา
ไปเด้อ
ฮะ
ไป
เย็นบ่เย็นบ่ลูกลงมาวัดเย็นบ่ ฮะ
เย็นนะแต่นี่ลงมาอยู่เรื่อยง่ายนะครับ
อ่า
บ่ได้ไปไสดอก
อืม
มานี่แหละลงมาดินอยู่วัดนี่แหละเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดน้ำเพิ่นซิ
อ่า ได้มื้อนี้ก็มีบุญแจกบ้านเฮากันเนาะ
แม่น
แจกก็แต่ว่า วัดตู้หยังเพิ่นก็มากางอยู่วัดพี่น้องเอ้ยมัน
สไลเดอร์
อ่า
อืม
มันมันบ่มีเดินเนาะ มันก็เลยมากางอยู่วัดอ่
อยากจะแคนแล้วก็ก็บ่ได้เคยขาดเลย
หายลูก
มื้อนี้บ่มี
อืม
มันยากก็มีลายในถุงอันนี้ขึ้นเอา
อืม อ่า อืม อ่า ยมเลยยมเลย
อ่ะ ให้อ้าย ซื้อน้ำ
สนับกินสนับกิน
ขอบใจเยอะ
อ่า
วันเกิดจัดว่าปีนี้นะเรายังไม่ได้เห็นอยู่
ยังยัง
ยังบ่ฮอด
ยัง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 
นี่ก็เดือนแปดพูนแม่จ้อยเฮาก็
อืม
อืม
เดือนเจ็ดพูน
อืม
นั่น
ว่า
เฮ้ยได้ได้ยัง หึ
อืม
อืม บดิลูกบดิ
เนี่ย
นับนบมือจะก็อยู่ได้เพิ่นก็ได้
อืมยังมันจะ
<laughs>
ตอนจะพอเทศ
ก็ ใครแต่บอกบอกกี่คุยนะหยอกแล้วยิ้มแม่นเลย
อ่า อ่า
ผมเคยเห็นเขายังยิ้มวะเนาะ
นางเอ้ย นางเอ้ย
ใช่ดอก ใช่พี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 ่ยิ้ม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 ให้ป้าลุงนะฮะ
ลูกละ
อีหล่าเมืองยังเมืองพระใหญ่ว่าอาทูจ้าลูกสาวทูจ้าลูกอาทู ทูจ้า
ถูกกันถูกกันู
ท ทุญา ทู ทูจ้า ทู
อ่าอ่าให้ให้
มาละ
อัน ตาผูกแขนให้ปะ
มาจะให้ มาตาผูกแขนให้เด้อ
แขนให้ไหม
อีหล่าจังบ่ให้ลูกเด้อ
อืม
อยากจะมาให้เด้อเด้อ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะสัมมาสัมพุทโธวิสาจารณะสัพพนุสุขโตโลกาวิทูตโลกวิชาธรรมสารถิสัตตาเทวะมนุสโลกาวิ
เออเด้อ
อ่าลูกมา
อ่า
ก็จะพอผูกแขนให้เด้อ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เอาหายกดนี้หายกดนี้หายกดนี้ดีกดเข่าดีกดเข่าดีกดเข่าคนเจ้ามาโฮมคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้าพกเก่ามาหัวหลานหน่อยเด้อเนาะนางอายุดีมีแหงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อให้มีแต่อายุวันโนสุขังปรังวันสาธุสาธุ
เบิ่ง
ท
อ่าได้แล้ว
ู
เอออยู่ดีมีแห้งเด้อ
ทู ละ
อืม
ต้องคิวอยู่ดอก
โอ้อยู่อยู่
ฮู้อยู่แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นอยากให้คืน
อืม อืม ขั้นว่าอยากเป่านั่น เอาพุดหัวหัวขาเด้อ
อ๋อ
หัวขามาเป่าเป่าเอาเป่าเป่าตัดในกำเนิดมันนะ
อ๋อเป่าน้ำยาพรบ่
อืม
เออ
เลย
เอาหัวข้าบ่
เป่าหัวขา เอาหัวขาบ้านเฮาเนี่ยขุดมาสักซ้ำ อันนี้ มา
อืม
เป่า
อืม
เป่าวันวันพระว่าไง
มันยังก็ได้
วันหยังก็ได้
คันมันให้บ่จักเศร้านะ
อื
ก็หลายคืนมาเป่า
เห็นเพิ่นให้กลางคืนเดี๋ยวนี้ให้ตลอดเลยกลางเว้นน่ะบ่เป็นหยังนอนก็บ่สะดุ้งบ่หยัง
เออ มันอยาก มันอยากเลยอยากยัง เออเล็กน้อยเนาะ
เลย
ไปได้แล้วลูกหลานเลยอยู่ดีไม่แห้ง
อ่าไปเดี๋ยวนะ
เออ
ไปไปลาลาลา
เออไปกราบนะลา
ลาไป เอ้า
เออ
ทุจ้าก่อน
ไปจากันไว้
เออ
ทูก่อนลูกอะ
นะได้แล้วได้แล้วนั่นน่ะ
มันไม่ยอมเลย
อืม
ขี้ดื้อ เออ
ไปพอ
ไปไปจะไป
อย่าปะไปเลย
อึบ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  ลุกลุก ลุก
อึ๊บ อึ๊บ
เออ อ่า อึบอึบ
บ่ให้เด้อบ่แรงเด้อ
ว่าให้แล้ว
มันมักให้กลางคืน
ว่าให้แล้ว ว่าให้แล้วเนาะลูก โอ้เนินวัดก็กว้างกว้างพี่น้องเลย เย็นเนาะทางหน้าเย็น เพิ่นมักลงมานั่งเล่นแถวนะเล็กน้อย มันเย็น
ให้ลูกอะ เมืองมูดินนะ อย่าเมืองมูดินนะ กับซองมึงนะ เจ้าอยากดินบ่ ไงก่อนเด้อจึงลงมาดินนะลูกเด้อ ไงก่อนเด้อ หึ ไงก่อน แน่เมืองคักแท้ บุญอยู่พุ่นลูกหลาน ไปเรียนเนาะ เมื่อเนาะมาหานาพาเนาะลูกเนาะ แนมคักแท้ แนมเมืองนั่นบ่หอกองบ่เป็นซีซีบ่ อีหล่าบ่เคยเห็นมึกบ่ อืม ไป ใส่หมวก ใส่หมวกเอียบ
ไปไปไปลูกไปเรือไป
ใส่หมวกเอียบ ไปไปพอไป
ขึ้นไป ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปไป
โอ้กำลังสิมือพี่น้องเลยเนาะ ป่ะป่ะเฮาก็เฮาก็กำลังสิมือพี่น้องเลยบัดนี้ อุ้ยหันหน้ามาดูหันหน้ามาดูหันหน้ามาดู หันหน้ามาอยู่ดอกจ้าเอ จ้าเอพ่อฟ้าลงมาทำบุญ บ้านโคกใหญ่ เมืองอุทุมพรบ้านเฮานั่นเองมาดู ไป ไป ก็เน่นแท้ยันตกบ่ อย่ายันตกบ่ลูกบ่ฮ้อนพี่น้องเลยมื้อนี้เนาะเลยใส่เสื้อแขนสั้นแขนกุดให้ อากาศฮ้อนฮ้อน
โหดก็โหด ดาวก็ดาว
สงสัย จ้าเอ จ้าหน่อยหน่อยจ้าหน่อยหน่อยวันนี้ก็พาครอบครัวเฮานั่นเองเนาะพี่น้องลงมาทำบุญ ส่วนมากก็พอบุญพาไปทำหม่องอื่นสินะเช่นบัตรทำเจียบัตร บัตรหยังบัตรทันใจเนาะพ่อ
ดู
ประมาณสองวัดนี่แหละแล้วก็อีหยัง ถัด อันนี้ห้างบ่พ่อ
แม่
ถัดบ้านบ้านเฮานี่ยังบ่ได้ทันอ่ะครั้งแรกพี่น้องเลยเนาะพาลูกลงมาทำบุญ ไปหันก็มีแต่ พอพาไปหมองไกลๆเดี๋ยวมื้อนี้พากันซื้อน้ำลงมาสบายพี่น้องเลยเนาะ ทานซ้ำที่เฮามีพี่น้องเลยเนาะ ทานได้กว่าหันเฮากับบ่มีเดี๋ยวเฮาบ่ ทานซ้ำเฮามีเนาะลูก เอาบุญนำกันเนาะลูกเนาะ อึ๊บ ไป กะสิหอดเฮือนแล้ว อึ๊บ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  อึ๊บอึ๊บ ไป
นาย
ลงได้เหมือนกัน
อ่า
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ หอมแท้แก้มหน่อยนี่หอมแท้แก้มหน่อย <laughs> พอสต็อกให้แล้ว เมื่อ ปวดแน่นมาหอดเฮือนแล้วนะลูกหอดเฮือนเฮาแล้ว มาแล้ว ช่างแน่ นี่ช่างแน่
ใช้
เห็ดขมั่มอยู่
ใช้ ใช้
โอ้เนี่ยเพิ่นจับเมียนเพิ่นยันตก ยันตกเลย
มาลงไป มาลงไป
ดีใจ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 เอาไปน้ำพอไปน้ำพอ
มามา มาพอมา
น้ำพอ
มามามาพอมา
น้ำพอ
มา มามา
เอาไปลูก
up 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 up
ไปน้ำพอเรียบร้อยแล้ว
อืมอืมอืม
ไป
อืม
มาหอดเทือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ ไป
อืม
มาจักคือหมิ่นได้พอบ่
อืม
อาบน้ำให้ก็ยังหมิ่นอยู่
อืม
ไปคืนเถอะ ตัวสิออกเฮ็ดเบียกแล้วนี่ ตะในในตะในในตะใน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 ติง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  มืดตื้อตื้อ อะทองยังตื่นมั้ยทองนี่ มา อะทองยังตื่นเนอะอะทองนี่คือยังงมาเด้ ว่าเห็ดหน้าบูดแท้อันนี้
กำลังดีใจแล้วอ่ะ หมด
จะหน่อยหน่อยจะหน่อยหน่อย
หมดเลยจ้ะ
หมดยัง
หมด
อืม
หมดน้อย ตัดลูกได้
จะเอ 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 เฮ้ย เฮ้ย
ถ้ากันเมียนนี่เด้อนี่เด้อ
เฮ้ย
เนี่ยอ๋อ
เอาถอดหมวกแล้วลูกถอดหมวกไอ้ห่อนถอดหมวกซะ
โอ้โอ้ เก็บมองอืม
ถอดหมวกนี่เดี๋ยวมื้อนี้สิเมียนดอก โอเคปาลุงเอ้ยจิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน
ตึ้งตึ้ง
ขอบคุณขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมเด้อคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายด
ยิกไงยิกดีได้กับบ่ได้ยิก
ี กล่าวคำว่าสบายดี
ยิกดีได้นี่
สบายดี
สบายดีพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีสบายดีสบายดีจ้ะ
ทุจ้ากันลูก
จ้ะ
ทุ
ดูกัน
ถูงาม อืมไปผู้แขนยาวให้พอตัดเอาให้เด้อเด้อ